เดี๋ยวเคี้ยวแล้วแต่เป็น
อือหือ ปลูกใหม่บัดนี้แล้วมันสิงามพี่น้องเอ้ย บอกก่อนพี่น้องบอกก่อน บ่ปอกบ่ได้กาบแห้งมันหัดไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะกาบแห้งมัน หัดไว้มันเลยบ่งามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งต้นผัก ต้นผักหรือต้นผักหยาก ผักบ่งาม ต้นผักบ่งามได้ก็อึดๆอยากอยาก โอ้มีแต่หากกองจืมกึม ค่ะตอนจี้หน่อยๆหนึ่งพี่น้อง <laughs> ที่ไปปลูกก็ได้ เฮ้ย
มาแล้วมันบาปวะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคนชมค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก้าคนชมค่ะมาค่ะ มาตัดผักใส่กันเนี่ยค่ะตัดผัก ตัดหากผักค่ะหากผัก หากผักไอ้แป้นเนาะค่ะเนาะจากผักแป้นจะไปปลูกใหม่ค่ะ
มันรู้ว่าได้ก็ถึงพูดมา จากนั้นก็ลูกนั่นน่ะ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว โอ้ยเพลงค่ะเพลง โอ้ยผู้ใดแน่เนาะเข้ามานี่เนาะ ค่ะโอ้ยผู้ใดแน่เนาะเข้ามาทักทายนี่ก็ได้บ่ได้เว้า <laughs> โอ้ยเว้ากับผู้อัน เข้ามาซะก่อนเนาะค่ะเนาะผู้ใดเนาะค่ะคุณยูโรเนาะค่ะเนาะคุณยูโรค่ะเขาก็เห็นค่ะ คุณยูไลเนาะค่ะเนาะป.2โรงเรียนวัดโคกเสลาว่าซั่นว่า <laughs> อีป.2ว่าซั่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อว่าสิไปแล้วหลังเดี๋ยวเห็นเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะปิดเสียงกันเด้อค่ะเด้อเพลงค่ะเพลง ผิดลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะจ้า ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะ ก็สิขอลาเพื่อนๆก่อนเด้อค่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคุณจุติมาจ้าวิชายงเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะอันนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อค่ะเด้อเสียงเพลงมาค่ะผิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ยายพัดก็สิขอลาเพื่อนๆลงซะก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะเสียงเพลงค่ะสิผิดลิขสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ่ได้อ่านก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อบ่เห็นค่ะบ่เห็นเพิ่งจะเห็นเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณค่ะ